สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Panasonic นะครับรุ่น LX30H นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Panasonic LX30H นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสเปคของเจ้าโปรเจคเตอร์ Panasonic LX30H ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,500 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับตัวนี้สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับชั่วโมงหลอดก็ใช้ไปไม่เยอะนะครับ ในส่วนของชั่วโมงหลอดนั้นนะครับใช้ไปแค่200กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ประมาณสัก 5,000 ชั่วโมงได้นะครับ 4,000 5,000 ชั่วโมงนะครับสำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Panasonic ตัวนี้นะครับ จากการทดสอบฉายภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Panasonic Projector ตัวนี้นะครับ LX30H ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับให้ภาพที่คมชัดนะครับด้วยแสงสว่าง 3,000 ลูเมนแล้วก็ Contrast Ratio 2,500 ต่อ 1 นะครับในส่วนของความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA ก็ไม่ธรรมดานะครับให้ความละเอียดภาพที่ใสเนียนกริบนะครับคุณผู้ชมครับแสงสว่างที่ปล่อยออกมาก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจากการทดสอบในครั้งนี้นะครับซึ่ง Sisaket Channel ของเราทำการทดสอบนะครับแล้วก็ได้นำภาพมาให้คุณผู้ชมนะครับเป็นภาพนิ่งที่ถ่ายไว้ในการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ LX นะครับคุณผู้ชมครับ 30H นะครับคุณผู้ชมครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,500 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับแสงยังแรงนะครับหลอดภาพใช้ไปแค่200กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ใช้ได้ตั้ง 4,000 ถึง 5,000 ชั่วโมงดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับลำแสงที่พุ่งที่ปล่อยออกมาจากเจ้าตัวเครื่องของโปรเจคเตอร์ Panasonic ตัวนี้นะครับก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่จะนำไปฉายภาพยนตร์ให้เด็กๆดูหรือร้องคาราโอเกะไม่ควรพลาดนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Panasonic Projector ตัวนี้นะครับ สำหรับโปรเจคเตอร์ Panasonic ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 5,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ